สวัสดีครับทุกคน อ่า วันนี้ก็มีคาบูตัวใหม่มานำเสนอนะครับ อ่า นี่นะครับ คาบูตัวนี้เลยนะที่ผมใช้อยู่นะ อ่า นะครับ ถ้าใครสนใจก็ไปดูที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ TikTok นะครับ โมให้แบบเต็มระบบเลยนะครับ ล้วงปากให้ด้วยนะครับผม อ่า นะครับ เดี๋ยวมาดูอัตราการเร่งนะครับผม นี่ครับนิ่งๆครับ อัตราการเร่งก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ต้นกลางท้ายนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ พอแน่นอนนะครับผม อ่า เอาไปใส่แดด ls นะครับ เค อาร์ ได้หมดนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ถ้าสนใจไปดูที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ TikTok ของผมได้เลยนะครับ โมเต็มเรียบร้อยนะครับ ราคาก็ จิ๊บจิ๊บนะครับ จิ๊บจิ๊บแค่นี้นะครับ